ย้อนไปในวันดีเดย์ หก มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เช้าเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ด การยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่นอร์มังดีฝรั่งเศสณหาดโอมาฮาแนวชายหาดเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางที่ทหารนาซีได้เอามาวางไว้เพื่อไม่ให้เรือสะเทินน้ำสะเทินบกของฝ่ายสัมพันธมิตรเข้ามาถึงตัวหาดได้ถนัดถนี เรือรบฝ่ายสัมพันธมิตรที่ขนกำลังพลมาหลายกองพันมุ่งหน้าสู่หาดโอมาฮาบนเรือรบนั้นชายคนหนึ่งกำลังเปิดเหล้าขาวด้วยอาการมือสั่นและกระดกเหล้าย้อมใจก่อนเข้าสู่สมรภูมิอันดุเดือดชายผู้นี้ชื่อว่าร้อยเอกมิลเลอร์พลทหารบางนายมีอาการสั่นกลัวคลื่นไส้จนฮากแตกฮากแตน พลขับเรือขนส่งกำลังส่งสัญญาณให้พลทหารเตรียมพร้อมอีกสามสิบวินาทีเปิดประตูร้อยเอกมิลเลอร์กำชับบอกกับพลทหารทุกนายเมื่อประตูเปิดให้รีบวิ่งขึ้นฝั่งหาที่กำบังและอย่างให้ทรายเข้าปืนส่วนคนนี้คือจ่าฮอแวตบอกกับพลทหารว่าอย่าเกาะกลุ่มกันเกินห้าคนจะตกเป็นเป้าปืนกล ขณะที่เรือขนส่งกำลังพลใกล้ถึงหาดหากระสุนและลูกระเบิดปืนใหญ่ก็แตกในถี่ข้างเรือขึ้นเรื่อยๆทำให้เหล่าพลทหารต่างสะดุ้งเป็นระยะพลแม่นปืนแดเนียลจูบไม้กางเขนเพื่อให้พระเยซูคุ้มครองทันใดนั้นเองประตูเรือก็หมุนเปิดทันทีเมื่อถึงชายฝั่ง พลทหารยังไม่ทันได้เหยียบแผ่นดินชายฝั่งก็เจอหากระสุนปืนกล เอ็ม จี สี่สิบสอง ของพวกนาซีเวนตะไลกดรัวใส่ไม่ยั้งทำเอาเหล่าพลทหารที่อยู่หน้าประตูร่วงเป็นมะม่วงสุกต้องบอกได้เลยว่าแนวหน้ากลุ่มแรกซวยจริงๆผู้กองมิลเลอร์เห็นว่าไม่ได้การสั่งให้ลูกน้องรีบกระโดดลงน้ำข้างเรือ แม้พลทหารจะโดดน้ำแล้วนั้นบางนายโดนกระสุนตามมายิงทะลุบางนายก็ติดอยู่ใต้น้ำสำลักจมน้ำตายโดนที่ยังไม่ได้รบแม้แต่น้อยคนที่เหลือรอดพยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งเพื่อหาที่กำบังตามสิ่งกีดขวางทหารนายหนึ่งพยายามเรียกร้องหารถถังรถถังอยู่ใสทันใดนั้นกระสุนก็พุ่งมาทะลุหัวใจเขาตายอย่างน่าอดสู นี่มันคือทุ่งสังหารหมู่ชัดๆป้อมปืนกลนาซีเวนตะไลกด เอ็ม จี สี่สิบสอง ใส่ฝ่ายสัมพันธมิตรที่ขึ้นบกมารัวไม่ยั้งร่วงเป็นใบไม้ตามกระหน่ำยิงด้วยลูกระเบิดแตกยับทหารสัมพันธมิตรที่กำลังอยู่ในเรือไม่ทันได้ตั้งหลักหรือมีโอกาสหลบหนีเมื่อป้อมปืนนาซีรัวใส่ยิงร่วงเป็นตับแบบน่าหดหู่ใจ ตัดภาพต่อมาพลทหารที่กำลังจะช่วยแบกเพื่อนตัวเองเข้าที่กำบังก็โดนระเบิดเข้าเต็มๆจนร่างกระเด็นขาขาดกระจุยผู้กองมิลเลอร์ตะเกียกตะกายมาเข้าที่กำบังในขณะที่เขากำลังมองพลปืนโดนยิงใส่ถังเชื้อเพลิงจนแตกยับเป็นไฟไปต่อหน้าในขณะเดียวกันพลทหารอีกรายก็กำลังว้าวุ่นอยู่กับการหาแขนตัวเองที่ขาดเก็บขึ้นมาอย่างไร้สติ ผู้กองมิลเลอร์ได้แต่เหลียวมองดูความชิบหายของพลทหารฝั่งตัวเองที่กำลังพยายามดับไฟที่ลุกไหม้ต่อมาผู้กองมิลเลอร์หยิบหมวกเหล็กขึ้นมาสวมแต่ดูเหมือนว่าผู้กองยังช็อกกับเหตุการณ์ตายหมู่ที่เกิดขึ้นต่อหน้าอยู่พลทหารพยายามเรียกผู้กองขณะที่หูผู้กองมิลเลอร์ยังวิงวิงยังไม่ได้สติ จ่าฮอแวตพยายามตะโกนเรียกผู้กองมิลเลอร์ว่าจะเอายังไงต่อผู้กองมิลเลอร์เริ่มตั้งสติได้และบอกกับจ่าฮอแวตให้รีบพาหน่วยวิ่งไปประชิดหาดเนินทรายใกล้ป้อมปืนโดยเร็วจากนั้นจ่าฮอแวตสั่งลูกน้องทั้งหน่วยบอกให้ตามตูดจ่าฮอแวตมาพลทหารบางส่วนสงสัยและถามผู้กองมิลเลอร์ว่าแล้วเราจะไปหลบตรงไหน ผู้กองมิลเลอร์ตะโกนตอบไปว่าอยู่ตรงนี้มึงก็ตายไปตายเอาดาบหน้าพร้อมลุกขึ้นเมื่อตั้งหลักรวบรวมกำลังพลที่เหลือได้ก็เคลื่อนพลประชิดหาดอีกครั้งผู้กองมิลเลอร์นำกำลังรุกคืบเคลื่อนพลเข้าสู่ชายหาด ผู้กองมิลเลอร์บอกกับพลทหารว่าพวกเราคือหน่วยแรกและต้องฝ่าหากระสุนเพื่อนไปเปิดทางให้หน่วยเข้ามาให้ได้ พลปืนกล เอ็ม จี สี่สิบสอง นาซีไล่ยิงกราดใส่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรตายเกลื่อนพลทหารนายหนึ่งนอนไส้แตกร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดไส้ไหลทะลักออกมาข้างนอกหน้าเอาไปทำลวกจิ้มกันเลยทีเดียวขณะที่ผู้กองมิลเลอร์เคลื่อนพลรุกคืบมาอีกจุดกำบังนั้นพลทหารเสนารักษ์ก็ได้มาสมทบทันใดนั้นพลทหารที่อยู่ด้านหน้าผู้กองมิลเลอร์ก็โดนสอยร่วงอีกรายด้วยปืนกล ต่อมาผู้กองมิลเลอร์ก็สั่งให้พลทหารเคลื่อนพลอีกครั้งในขณะที่หากระสุนก็ยิงใส่ไม่หยุดระหว่างทางก็เจอพลทหารได้รับบาดเจ็บผู้กองมิลเลอร์จึงหยุดเข้าไปช่วยพยายามที่จะเรียกเสนารักษ์ให้มาปฐมพยาบาลในขณะเดียวกันพลทหารอีกนายตะโกนบอกกับผู้กองมิลเลอร์ให้รีบวิ่งหลบไปเพราะเขาจะกดระเบิดที่วางไว้เพื่อเคลียร์ทางให้กับยานเกราะ ผู้กองมิลเลอร์จึงพยายามรีบลากพลทหารที่บาดเจ็บมาด้วยทันใดนั้นพลทหารที่วางระเบิดได้จุดระเบิดเพื่อเคลียร์ทางสิ่งกีดขวางทำให้ผู้กองมิลเลอร์กระเด็นไปด้วยแรงระเบิดแต่เขาไม่เป็นอะไรยังลุกขึ้นมาลากพลทหารไปต่อแต่ที่ไหนได้พลทหารที่ลากมานั้นไม่พ้นรัศมีของระเบิด ท่อนร่างของเขาขาดหลุดลุ่ยในขณะที่ผู้กองมิลเลอร์ยังไม่รู้ตัวว่าเขากำลังลากร่างที่ไร้วิญญาณไปด้วยขณะที่เขาลากมาสักพักก็ได้ล้มลงด้วยน้ำหนักของศพของพลทหารที่หายไปผู้กองมิลเลอร์หันมาดูก็รู้แล้วว่าเขาตายไปแล้วจากนั้นผู้กองมิลเลอร์ทิ้งศพแล้ววิ่งลุยนำพลทหารฝ่าดงกระสุนไปข้างหน้าต่อในขณะที่พลทหารก็วิ่งตามมา จนในที่สุดผู้กองมิลเลอร์ก็นำกำลังเข้าประชิดแนวป้อมปืนกลเนินทรายที่มีลวดหนามกั้นอยู่ได้สำเร็จขณะที่ป้อมปืนกลนาซีก็กราดยิงใส่ผู้ชุมนุมเอ้ยฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างต่อเนื่องที่วิ่งเข้ามาพลทหารบางส่วนวิ่งเข้าที่กำบังเนินทรายสำเร็จบางส่วนก็ล้มตายระหว่างทางจากแรงระเบิดและหากระสุน เมื่อเข้าประชิดป้อมปืนได้แล้วผู้กองมิลเลอร์สั่งพลวิทยุแจ้งไปที่ฐานกองบัญชาการว่าตอนนี้ยังยึดหัวหาดไม่ได้จากนั้นก็ลาดตระเวนแนวหน้าว่าแนวป้อมปืนข้าศึกเป็นอย่างไรและหันไปสั่งพลวิทยุอีกครั้งเพื่ออัปเดตกองบัญชาการแต่หันมาอีกทีพลวิทยุก็หน้าเละไปแล้วจากระเบิดที่ตกแตกใส่เขา จากนั้นผู้กองมิลเลอร์พยายามคว้าวิทยุมาเพื่อที่จะแจ้งกองบัญชาการเองแต่วิทยุก็พังไปด้วยจากนั้นผู้กองสั่งพลทหารเอาบังกาลอหรือระเบิดท่อมา จากนั้นผู้กองมิลเลอร์กับพลทหารก็ช่วยกันประกอบระเบิดบังกาลอและลำเลียงสอดเข้าไปวางตามแนวลวดหนามเพื่อที่จะเคลียร์เปิดทาง ขณะที่พลทหารนายหนึ่งกำลังช่วยประกอบระเบิดบังกาลออยู่นั้นกระสุนยิงโดนหมวกเหล็กเขาดังโป้งลางพอดีเขารอดอย่างหวุดหวิดที่ได้หมวกเหล็กช่วยไว้เขาถอดมันออกมาแล้วลูบหัวตัวเองด้วยความทึ่งที่หมวกเหล็กช่วยชีวิตเขาได้แต่ทันใดนั้นเองกระสุนนัดที่สองยิงเจาะหัวเขาทันทีไม่มีโชคครั้งที่สองโง่ชิป ตัดภาพต่อมาพลทหารช่วยกันประกอบระเบิดบังกาลอและสอดฝังไปตามแนวลวดหนาม ระเบิด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Bangalore Torpedo เป็นระเบิดรูปท่อที่ใช้ในการทำลายสิ่งกีดขวางเช่นลวดหนามหรือทุ่นระเบิดระเบิดชนิดนี้ได้รับการพัฒนาครั้งแรกในอินเดียในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยกัปตันเมอร์คลินเทอร์ของกองทัพอังกฤษต่อมาได้ถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในสงครามโลกครั้งที่สองโดยกองทัพสหรัฐอเมริกา ระเบิด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Bangalore Torpedo ประกอบด้วยท่อโลหะยาว ห้า ฟุต หนึ่งจุดห้า เมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดหนึ่งสองห้า นิ้ว ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร จำนวน สิบ ท่อแต่ละท่อจะมีน้ำหนัก สิบสาม ปอนด์ ห้าจุดเก้า กิโลกรัม ท่อส่วนปลายทั้งสองด้านจะบรรจุระเบิด ที เอ็น ที น้ำหนัก สี่ นิ้ว หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ส่วนท่อส่วนกลางจะบรรจุระเบิดแอมทอน้ำหนัก เก้า ปอนด์ สี่ หนึ่ง กิโลกรัม วิธีใช้ระเบิด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Bangalore Torpedo คือการต่อท่อทั้งหมดเข้าด้วยกันโดยใช้ปลอกต่อท่อ จากนั้นจึงใช้ด้ามไม้ดันท่อเข้าไปในสิ่งกีดขวางเมื่อท่อเคลื่อนเข้าไปถึงตำแหน่งที่ต้องการจะใช้สายชนวนหรือหัวชนวนไฟฟ้าจุดชนวนระเบิดแรงระเบิดจะทำลายสิ่งกีดขวางเป็นแนวกว้างประมาณ สิบ ฟุต สาม เมตร ระเบิด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Bangalore Torpedo ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูงจึงถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในสงครามจนถึงปัจจุบันในปัจจุบันระเบิดชนิดนี้ยังคงถูกใช้งานโดยกองทัพสหรัฐอเมริกาและกองทัพประเทศอื่นๆทั่วโลกในภาษาไทยระเบิด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Bangalore Torpedo มักเรียกว่าระเบิดบังกาลอซึ่งมาจากชื่อเมืองบางการประเทศอินเดียซึ่งเป็นสถานที่ที่ระเบิดชนิดนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นครั้งแรกเมื่อประกอบวางระเบิดตามแนวลวดหนามเสร็จแล้วทำการจุดชนวนและบอกให้ทุกคนหมอบพร้อมกับสอดหยัดเข้าไปในแนวลวดหนามเพื่อระเบิดเคลียร์ทางหลังจากทางเปิดแล้วจ่าฮอแวตบอกให้เคลื่อนพลรุกคืบทันทีในขณะที่พวกนาซีก็ยิงไล่หลังมาติดๆหลังจากผู้กองมิลเลอร์นำกำลังพลฝ่าลวดหนามจนมาประชิดเข้าใกล้ป้อมปืนกลได้สำเร็จมาหลบแนวกำบังผู้กองมิลเลอร์พยายามชะเง้อเพื่อส่องลาดตระเวนดูแต่พลปืนกลของนาซียิงใส่เฉี่ยวหน้าไปนิดเดียว จากนั้นผู้กองมิลเลอร์จกเอากระจกขึ้นมาแล้วเอาหมากฝรั่งจากปากพลทหารมาเป็นกาวติดกับดาบปลายปืนเป็นกระจกสองข้างมองรถส่องลาดตระเวนและทำให้เห็นพลปืนกล เอ็ม จี สี่สองสอง นายและพลปืนครกสองนายอยู่ตรงป้อมปืน จากนั้นผู้กองมิลเลอร์ก็มีแผนให้พลทหารยิงคุ้มกันเบี่ยงเบนความสนใจและให้กองกำลังบางส่วนวิ่งรุกคืบเข้าประชิดแนวบังเกอร์ข้าศึก ต่อมาผู้กองมิลเลอร์เรียกพลแม่นปืนแดเนียลมาส่องป้อมปืนกลและบอกกับเขาว่าโชว์ฝีมือแม่นๆสอยไอ้พวกเวรนั่นให้ดูหน่อยจากนั้นพลแม่นปืนแดเนียลก็จูบพระเยซูนำโชคจากนั้นผู้กองมิลเลอร์ก็เอาตัวไปล่อเป้าปืนกลเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและทำให้พลแม่นปืนแดเนียลฉวยโอกาสวิ่งออกไปเพื่อไปหาจุดซุ่มยิงที่ได้เปรียบถึงแม้ป้อมปืนกลจะยิงไล่หลังแต่พลแม่นปืนแดเนียลสับตีนหมาวิ่งเข้าไปหลบได้ทัน ผู้กองมิลเลอร์บ้าระห่ำสุดๆที่เอาตัวเองล่อเป้าจากนั้นพลแม่นปืนแดเนียลได้จุดซุ่มยิงได้เปรียบเขาใช้ปืนไรเฟิลซุ่มยิงประจำกายรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม เอ สี่ สปริงฟิลด์เล็งไปที่กระบาลพลปืนกลเหนี่ยวไก headshot เต็มๆและยิงร่วงไปอีกนายจนป้อมแตกทหารนาซีร่วงกลิ้งลงมาหลุนๆจากนั้นทหารของผู้กองมิลเลอร์ก็กระหน่ำยิงซ้ำไม่ยั้ง อืมกูว่าพอได้แล้วมั้งพวกมึงพรุนหมดแล้วมันตายก่อนตกถึงพื้นซะอีกเมื่อเปิดแผลแรกสำเร็จป้อมปืนเยอรมันแตกเปรียบดั่งเขื่อนที่มีรอยร้าวจนน้ำเริ่มทะลักผู้กองมิลเลอร์ตะโกนเรียกแนวหลังให้เคลื่อนพลโดยเร็วเมื่อทางเปิดแล้วได้สำเร็จจ่าฮอแวตวิ่งกรูไปก่อนเพื่อน ตามมาด้วยเหล่าพลทหารดาหน้าบุกทะลวงป้อมปืนนาซีที่แตกแล้วในที่สุดกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรหน่วยแรกก็รุกคืบบุกมาถึงสนามเพาะป้อมด้านในของทหารเยอรมันได้สำเร็จทหารเยอรมันนาซีเริ่มแตกกระเจิงล่นถอยหนีในขณะที่ทหารสัมพันธมิตรดักกราดยิงร่วงเป็นมะม่วงสุก ผู้กองมิลเลอร์นำกำลังดักโจมตีป้อมปืนกล จัดระเบิดมือน้อยหน่า เอ็ม เค ทู ยัดให้พวกเวนตะไลเอาไปแดกจากนั้นพลทหารใช้ปืนรุ่น เอ็ม หนึ่ง การแรนมารอดักยิงพวกทหารนาซีที่วิ่งหนีออกมาจากป้อมจากนั้นตามซ้ำด้วยระเบิดมือ เอ็ม เค ทู อัดเข้าไปอีกรอบในป้อมปืนตามขยี้ด้วยพลปืนไฟปิ้งย่างสดพวกที่หลบอยู่ในป้อม ไฟลุกท่วมไม่ด้วยความร้อนทำให้ทหารนาซีต้องกระโดดออกมาจากด้านหน้าป้อมปืนเมื่อพลทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเห็นพวกนาซีโดนไฟคอกโดดลงมาก็ตะโกนบอกพรรคพวกว่าอย่ายิงมันให้มันโดนไฟคอกตายไปเองโหดสัตว์ตายแบบทรมานกันเลยทีเดียวที่มาของคำว่าเหี้ยมเกรียม ตัดภาพมาในแนวบังเกอร์สนามเพาะของป้อมเยอรมันกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรทะลักรุกคืบเข้ามาจำนวนมากและเผชิญหน้ายิงปะทะระยะประชิดไม่กี่หลากับทหารเยอรมันสุดท้ายแล้วทหารนาซีที่มีน้อยกว่ายกมือยอมจำนนแต่มึงคงยกมือยอมผิดเวลาไปหน่อยเจอสอยไปก่อนคนแรก จากนั้นในที่สุดทหารนาซีก็แตกพ่ายและยอมจำนนทิ้งอาวุธในที่สุดฝ่ายสัมพันธมิตรระเบิดตามแนวบังเกอร์จนทำให้พวกทหารนาซีวิ่งหนีแตกกระเจิงออกมาตามสนามเพาะซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรวิ่งมาดักไล่ยิงนี่มันคือการสังหารหมู่ในคอกคนชัดๆทหารฝ่ายสัมพันธมิตรมาดักหน้าหลังแล้วระดมยิงกระหน่ำไม่ยั้งอย่างเมามัน จนในที่สุดจ่าฮอแวตต้องบอกให้หยุดยิงก่อนทหารนาซีร่างพรุนไม่รู้จะพรุนยังไงแล้วโดนซะขนาดนั้นและแล้วในที่สุดผู้กองมิลเลอร์ก็เป็นหน่วยแรกที่ยึดหัวหาดโอมาฮาได้สำเร็จและแจ้งไปที่หน่วยบัญชาการส่งกำลังหนุนตามมาสมทบในขณะเดียวกันทหารนาซีสองนายก็โผล่ออกมายอมจำนน พลทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเล็งปืนเดินเข้าหาและในที่สุดก็ลั่นไกยิงร่วงไปในที่สุดในขณะที่ผู้กองมิลเลอร์ได้แต่มองสงครามมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละตัดภาพมาที่พลทหารกำลังใช้ปืนตัวยิงลูกระเบิด เอ็ม เซเว่น บรรจุลูกระเบิด เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ยิงใส่ทำลายป้อมปืนใหญ่ ตัดภาพมาที่เหล่าพลทหารหลังยึดหาดได้สำเร็จต่างนั่งซึมเศร้าเพราะสิ่งที่พวกเขาผ่านมานั้นมันโหดร้ายเหลือเกินจ่าฮอแวตกำลังเก็บดินใส่กระปุกเป็นที่ระลึกและเขียนป้ายชื่อไว้ว่าดินมาจากสมรภูมิรบที่ฝรั่งเศสซึ่งจะเห็นว่าเขามีดินสะสมไว้ทั้งที่ไปรบที่แอฟริกาและอิตาลีด้วย จ่าฮอแวตยืนมองมือสั่นๆของผู้กองมิลเลอร์เขากำลังเปิดขวดเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีขึ้นมากระดกพร้อมกับชวนผู้กองคุยว่าวิวสวยผู้กองมิลเลอร์ตอบจ่าฮอแวตไปว่าวิวสวยจริงพร้อมกลับมองไปที่ชายหาดซึ่งเต็มไปด้วยศพเหล่าพลทหารตายเกลื่อนเป็นจำนวนมากน้ำทะเลแดงฉานไปด้วยเลือดอย่างน่าหดหู่ใจ และภาพได้แพนกล้องซูมมาที่พลทหารนายหนึ่งที่มีนามสกุลว่าไรอันที่นอนเสียชีวิตอยู่ เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงการยกพลขึ้นบกที่หาดโอมาฮาเป็นปฏิบัติการทางทหารครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดซึ่งเป็นการยกพลขึ้นบกของฝ่ายสัมพันธมิตรในนอร์มองดีประเทศฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหาดโอมาฮาเป็นหนึ่งในห้าจุดยกพลขึ้นบกของฝ่ายสัมพันธมิตรและถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จยากที่สุด หาดโอมาฮาเป็นชายหาดยาว แปด กิโลเมตรที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองแซงมาโลประเทศฝรั่งเศสชายหาดแห่งนี้มีการป้องกันที่แข็งแกร่งจากกองทัพเยอรมันซึ่งรวมถึงปืนใหญ่ปืนกลและรถถังฝ่ายสัมพันธมิตรคาดหวังว่าการทิ้งระเบิดทางอากาศและทางเรือก่อนการยกพลขึ้นบกจะทำลายการป้องกันของเยอรมันแต่การทิ้งระเบิดส่วนใหญ่พลาดเป้าส่งผลให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรต้องเผชิญกับการยิงจากกองทัพเยอรมันอย่างหนัก การยกพลขึ้นบกที่หาดโอมาฮาเริ่มขึ้นเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีทหารฝ่ายสัมพันธมิตรถูกโจมตีอย่างหนักจากกองทัพเยอรมันหลายคนถูกสังหารหรือบาดเจ็บสาหัสภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้ยึดหัวหาดบางส่วนแต่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปตลอดทั้งวันฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถยึดครองหาดโอมาฮาได้สำเร็จในที่สุดแต่การสูญเสียของพวกเขานั้นสูงมาก โดยทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตไปประมาณ สองพันห้าร้อย นาย การยกพลขึ้นบกที่หาดโอมาฮาถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญสำหรับฝ่ายสัมพันธมิตรชัยชนะครั้งนี้เปิดทางให้ฝ่ายสัมพันธมิตรบุกเข้าไปในฝรั่งเศสและนำไปสู่ชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองเหล่าทหารที่เสียชีวิตทั้งหมดจากการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีฝรั่งเศสนั้น ฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังพลสูญเสียอย่างน้อยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นายในส่วนที่ยืนยันได้เสียชีวิต สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ นาย ฝ่ายทหารนาซีกำลังพลสูญเสีย สี่พัน ถึง เก้าพัน นาย